ปิดเสียง
ไปบ้านเลย
อย่า นี่อย่าเปิดเสียงมากเลยนะเดี๋ยวมาไม่เปิดหลัง โอเคนะครับ เปิดตอนนี้พอนะ
เปิด พิษ
ที่มือนะ
เอาปันนี่ทำไมอ่ะ
เอาคอมเฟกเอาไงสักนิดนึง
ไหน จริงเหรอ
เอา
ตัวมันตัว
ต้องไปไหนแต่ว่า
มิสลีฮิปมือนะลูกล็อก
อย่าบังนะ
เดี๋ยวได้ไหมเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเล่นหลบเดี๋ยวเลย
เขาเล่นโทรศัพท์มา
เดี๋ยวมาทำงานรถไฟเข้ามาที่เหรอ
ต้องไปไหนต้องไปไหนเอาดู
โอเค
เล่นโทรศัพท์มา
เล่นสต็อป
เอาป้าเปิดเหลืองป้าคนเดียวอยากกดไลค์ ลองอีก
ห้ามเล่นเน็ตนู่นนะ
เล่นเกมได้ไหมอ่ะ มาค่ะเล่นเกมได้ไหม
ได้แล้ว
ได้เหรอ
เร็วหนู
เอามาเอามาเล่นมาเล่นไม่ก่อนเอามีก่อนมาเล่นเน็ตก่อน โอเคได้นี่แหละ
พี่จะเล่นเกม Poke Saga อุ้ย รับปิกาจูป้าได้ปิกาจูแล้ว
หนึ่งเหรอโอเค
ปิกาจูนี่ปิกาจู ปิกาจู เดี๋ยวก็ได้มิวอีกไม่กี่วัน
ทำไปทางเนี้ย
อุ้ย อุ้ยเทป
กันสะพานไหมอะ
ว้าว
มัน
ไปทางซอย10ไปโชว์ไป
เริ่มเลย
เจ๊อะซอย10ก็ได้
เยอะเลย
ตอนนี้กำลังเก็บเพชรอยู่นะ
คุย
จะสุ่ม10 ครั้งจะได้โปเกมอนเทพ
กับเพื่อนนั้นเลยคุยกับเพื่อนนั้นเลยอัดเสียงเลย
โอเคครับ ผมกำลังเก็บเพชรอยู่นะครับ เก็บเพชรไว้เอาไปสู้เอาไปสุ่ม
สุ่มยังไงฮะ
เก็บเพชรให้ได้ 2,480ครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ แต่ผมก็จะพยายามเก็บไว้ครับ แบบไม่ใช่เปลืองๆนะครับ
แบบถ้าใช้เงินเราจะไม่เล่นนะครับบอกเพื่อนด้วย
ใช่ครับ ถ้าเติมเงินเราจะไม่เล่น
เดี๋ยวป้าค่อยเช็คให้
อุ้ยได้เพชร30ไหนก็แล้ว ต่อไป อีได้ตัวนี้แล้วจะได้ไปวิวัฒนาการร่างเมกาให้หน่อย ผมกำลังจะวิวัฒนาการร่างครับแต่หลายวันอีก ถึงจะวิวัฒนาการร่างเมกาได้ครับ ต่อไปไปดูโปเกมอน เช็ค
พี่ว่าเรื่องนะ เราอะ
เช็คอิน
จะต้องบ้านนอน
เราก็ต้องทำเลย
อืม
เรา
อืมอืม
อะไรไม่ได้กินมันก็ ไม่ได้กิน
วิวัฒนาการร่างลิซาด อิโตครั้งแรกกลายเป็นลิซาดู ต่อไปก็เป็นลิซาดอน ต่อไปก็เป็นเมกา อุ้ยลิซาดอนอีกไม่กี่เท่าไหร่ครับ อุ้ยเยอะอีกเยอะอีกเยอะ แต่เมกาลิซาดอนน่าจะเท่นะ นี่ครับเมการ่างเมกาสองตัวนี้ครับผมอยากได้ตัวเมกา X กับเมกา Y นี่ครับเทพ แต่ผมชอบเมกา X กับเมกา Y มาก แล้วก็ผมอยากได้เมกาจูไค ก็มีแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปพาไปดูครับ แล้วก็อยากได้เมกา พุจิกิ บานะครับ แล้วก็เมกา ไม่รู้ตัวอะไรครับ นี่เมกาอะไรครับ นี่ครับผมอยากได้เมกาทั้งหมดเลย นี่เมกาจูไค
พยายามหยอกหัวขึ้นมาครับเดี๋ยวนี้จะลืมแต่มันเจ็บคอนะ
ครับ นี่ครับเมกาจูไค
จะรีบครับไปดินี่พยายามหยอกมือหยอกมือหยอก
อันนี้เมกาคาแม็ก
นี่ไปมานี่ปะ
นะครับ
ไปดิแอนพยายามแอนกำลังไปดิแต่มันเจ็บคอนะ กันนานๆเต็ม
อุ้ยพ่นน้ำครับปุ่ม
พิงแท่ง ไปดิพยายามพิงเบาะไป
เนี่ยปิ้งบอลอยู่
พิงเบาะแล้วแล้วก็นอนแบบเพื่อทุ่งๆอีกมันเดินนะ
นี่ครับอุ้ย เมกา อะไรละเมกาเมทูครับ
ป๊าเจ็บคออันนี้ก็มา
เมกาเมทูเอ็กอันนี้เมกาเมทูวายผมอยากได้เมกาเมทูวาย
<laughs> ไม่แล้วกับเราจะได้
เมกาเมทู นี่ครับท่าพลังไฟ
ป๊าเจ็บคอ
นี่ครับท่านเจ นี่ครับเมกาลูคาริโอมีท่าต่อย
เนี่ย สินค้ามือสองราคาถูกกันละต้นมาหมดเลยเราเลยไม่ได้มาเลยนะ
จ้า นี่ครับอันนี้ก็ไม่ชื่ออะไรครับผมไม่รู้จักจริงๆนะ
คิดมากเลย
อันนี้เมกา อะไรนะเลเซรั่ม อันนี้ครับเมกาเลเซรั่มครับ โหดมากอันนี้เมกาไม่รู้ตัวอะไรครับ ดีดีดี อุ้ยนี่ครับไม่รู้ชื่ออะไรครับ แต่บอกก็อยากได้นะอยากได้เมกาทุกตัวเลยโอ้ นี่ครับบอม
ปีนออกไม่
แล้วก็เมกาไคโอกาครับ
ใหญ่นะ
มันจะโจมตีไง อุ้ยโอ้
มาม่ากินอะไ
อ๋อเออ
อู้อุ้ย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 
เพิ่มต้นตั้มหนึ่งนะ
มาม่าติดข้อเหรอ
นี่ครับเมกาอะไรนะเกราดอสครับเมกาเกราดอน เมกา ไม่รู้พูดถูกไหมครับถ้าผมพูดไม่ถูกขออภัยครับ
ไอ้ยะ แล้วผมพูดไม่ถูกขออภัยนะครับโอ้ถูกต้องเลยพอดีถูกพูดไปเลยเดี๋ยวไปเคสเกมเกี่ยวคอมพิวเตอร์ให้ตัว
นี่ครับบูม นี่ครับตอนนี้ชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับแต่ผมไม่รู้จักครับผมก็ขออภัยครับ บูม
บอกด้วยผมชื่ออะไรก่อนผมก็จะตามผมด้วยวันหลัง
นี่ครับ โอ้นี่
ที่กำแพงนี่กำแพงนี้ถูกได้
คิวได้ด้วยครับ โอ้นี่ก็เป็นเหมือนกันครับแต่มัน
อยู่นะ
ไม่ใช่เหมือนกันครับ
เออไม่ใช่มันภาพเปรียบ
มันเป็นเมกาเหมือนกันเลย
กำแพงมันเลยนี่กำแพงไม่
นี่ครับเทพกว่าใครๆเทพกว่าเมกาด้วย
ก็นั่ง
เมื่อกี้ที่จะตายครับอันนี้ไม่ใช่ครับ
มา ยุ่งครับ เรื่องยาวเลย เราจะก็
นี่ครับ นี่ครับผมรู้ชื่อว่ามิวทู มิวทูครับแต่มันตาเผือก
มีคนมาฟัง
ไฟเยอร์ครับ โอ้อันนี้โอ้ อะไรแล้วนี่อันนี้นี่ครับ ผมไม่รู้ก็ขออภัยครับลูเกียเซเลบี้ ลาทิอัส
เขาอ่านเยอะนี่เขาช่วยออกแบบไว้เนี่ยเขาเรียนการ์ตูนได้เลยเลยเนี่ย อ๋อ
ตัวอะไรอ่ะ อันนี้ไคโอก้าครับไคโอก้าแต่นี่ผมไม่รู้
อ่านแล้วมันอาจจะเหมือนกันเลย
อันนี้ไม่รู้ตัวอะไรอันนี้ก็ลืม
อ๋อแล้วมารู้ว่าสะพานเปิดใหม่นะขณะนี้เรา
นี่ เลเซรั่ม
ไอ้อ่านเจ้า
นี่ครับเลเซรั่ม
เอามันเหมือนไงดูอยู่เรื่องนา
เกราโดสไม่ใช่เลเซรั่มอันนี้ผมรู้เลยครับเกราโดส
น้ำ น้ำตา
ลาทิออส
อ๋ออยู่นี่
ลาทิอัส นี่คือบัตรไว้ นี่แล้วนี่นะครับ นี่ครับวิเซอร์ ไฟเยอร์ อันนี้ผมไม่รู้ว่าอันนี้ผมไม่รู้อันนี้เอเต้อันนี้ ลืมแล้ว นี่ครับแค่นี้อันนี้ผมไม่รู้แต่ตัวนี้ แล้วอันนี้ลิซาดอนนะอันนี้ก็เป็นทั่วไปครับเป็นทั่วไปนะครับ นี่ก็คือ
อ๋อโอ้เลยคือ
ลิซาดอนนะครับ นี่โปจิ
คือเลยว่าเนี่ยต่อไปเนี่ยที่มันในขึ้นนะ
ดานิ โปจิบานะ คอยคิง
เรื่องนี้หลังนี้เลย
ตัวอะไรอ่ะลืมแล้วครับสองตัวนี้ นี่ก็อันนี้ก็ลืมแล้วลืมไปแล้วครับ ขอไปครับ
การมีบัตรอะไร
อันนี้ก็ลืมเหมือนกันชื่ออะไรแล้วอ่ะ แต่ผมรู้จักตัวนี้นะ นี่
มันถือว่าเขาทางเขาเนี่ย
อันนี้นี่
แล้วก็มามีจำไม่ได้
ก็คือจูไข่นะครับ ผมรู้จักมากนะครับ อันนี้ครับเมคาแม็กครับ พิชูพิคาจูไรจู นี่ครับ อันนี้ก็ไม่รู้ไปแล้ว ไม่รู้หมดเลย แค่นี้ครับผมไม่รู้หมดเลยแค่นี้ ไม่รู้เหมือนเราแบบนี้ โกดักครับอันนี้รู้
นะครับลงมา
นี่ก็โกดัก แค่นี้เหรอ
อ่ะ ลงตรงนั้น
The Breaker อันนี้อะไรอ๋อ
ลงแล้วครับ
ต้องเอาไปกินได้มา
เอาไปซื้อเล่นเหมือนกันซื้อก็
ที่ไหนมานี่
โล ลุกขึ้นมา
โอเคครับเดี๋ยว ผมมานะครับ
พักอีกพาเหมือนกันเล่นไปเลยเล่นเลยอ่ะ เล่นไปเลย
เดี๋ยวผมเล่นต่อนี่เก็บเพชรก่อนเพชรได้เยอะแล้วได้
เอาเดินไปเล่นในนู้นบ้าง
443 บาท ไป นี่ครับธาตุไฟครับ หัวหน้าธาตุไฟนะครับ
เอาแต่นี้ทางขวาเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว
แล้ว
หลบได้แค่ตรงนี้นะ
ไปเลยนะบอ
เดี๋ยวตอนนี้ก็ได้
เลยอ่ะ ไปเลยมา
มาเดี๋ยวนู้นเลย
ไปไหนอ่ะ เดินไปไหนเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ย บอกเลยครับเล่นต่อ แมวนำโชค แมวนำโชค
อือฮึ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเอามา
แมวนำโชค โอเคครับ ไปทางไหนปะไปทางไหน ทางนี้เหรอ มาป้าไปพาไปที่ ไปครับ เล่นต่อเลยนะ โอเคเล่นต่อเลยครับ ป้องกันก่อนตัวนี้ป้องกันยิงธนูปุ้มจีนะแปบมีตายบอมตายครับ ยิง โอ้ ยิง คนไป ฉีดน้ำ ฮาริสโดตายลิสโด ป้องกัน บ้านเราด้วย นี่ก็ปอมตายครับนะ นะเลย ทำไมล่ะ ผมว่าไปไหนหรอ ไปครับ เก็บก่อนนะครับเก็บของ ผมก็ยังไม่โหดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะฝึกไปเรื่อยๆ ถ้าผมได้เมกาแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับ แต่ยังไม่ถึงเท่าไหร่นะครับ
พูดไปเลย พูดกับเพื่อนนะเพื่อนได้เม้นมา
บอกว่าไงวะ เดี๋ยวเรา จะถือคอมให้เดี๋ยวเพชร
เอาเคสเขียนเลยได้
ได้
แต่ให้นั้นนะอายุมากเลย
โอเคครับ ก็ ไหนมา
มันเป็นแบบนั้น คือเดินทางมา เกมเกมเกม
โอเคครับเล่นต่อครับ โอเคครับเล่นต่อเลยครับก็เดี๋ยวเป็นคนโทรมา นี่เขาขี่แล้วเหรอ
ที่ก๋วยเตี๋ยวมี
โอเคอุ้ยชาร์จไปแล้วคนที่จะทำไมไม่ ทำไมครับ ไปตก
ตรงนู้นไว้หลานบางคนก็ลาลา อยู่ของเขา
มันต้องมี
ฮะ เอาแค่ใหม่เหรอ
ต้นครับ
ฮะ
นี่
ร้านกาแฟ
โอเคครับผมก็ได้อีก
เอา เอาเสร็จเลย
เออเอาออก
แก้แฟนแก้มาม่า
เอามาม่า
ไม่ได้ว่า
ต้องให้ดัง
เนี่ยรถเนี่ยเปื่อยน้องตีกับ
เอาเนื้อเปื่อยเนาะ กินกับข้าวแล้ว
นะ
ครับ เขาบอกว่า
เอาซุกี้เส้นเล็กเนาะ
จับโปเกมอน ครับจับ
ไม่
เส้นเล็กเส้นเล็กเส้นยาว
เอาแบบมาม่าครับผม
มาม่าเนื้อเปื่อย
เอามาหน่อยเลย
มาเร็ว
จับโปเกมอน
ก็เอาได้เผื่อได้ไหมน้องหวานหนาวเลยได้ไหม
ซึ่งก็เอา หนังโค้ก
ควรเลย
โค้กขวดหนึ่งซึ่งก็เอา ลูกชิ้น ลูกชิ้น น้ำมะนาวเขาเล้าว่า
เริ่มไหมอ่ะ
ไม่มันกิน ครับ
มันหลัง
ใส่ที่กรอกก่อนครับ
กิโล
ที่อยู่กัน
เจ็ดโลก่อนครับแล้วก็ยิงครับบอมโอ้ ปืน
เอาสักห้าลูกห้าลูก
ตอน
ห้าลูกอะไรห้าลูก
ก็
ครับลูกเนี่ย
ซึ่งก็เอา
โอ้ย
มีอะไรบางห้องวัน
วันนี้กับเป็นกอบกล้วยเชื่อมมันเชื่อมเนื้อดำข้าวฟางข้าวส่วน
แล้วก็ ซึ่งก็ไปสักไปตั้งเลย
เอาเข้าไปได้เลย
ไปตั้งเลยเอาตั้งเลย
ตั้งเลย เดี๋ยวเรียน
เดี๋ยวเจ๊ เอาข้าวฟางนึง แล้วก็เอา มันไอ้ ดำนึง ซึ่งอะไร
โอเคครับ ก็นะเลย
ไม่อะไร
ทับทิมข้าวฟ่างมันเชื่อมกล้วยเชื่อม
ไม่ก๋วยเตี๋ยว ผสมให้มันเอาไม่ต้องก๋วยเตี๋ยวนะ ก๋วยเตี๋ยวนะ
ตอนนี้มาไปแล้ว
เอาไปเป๋ามาได้ ให้เด็กละเอียด
โอเคครับ เอาของฟรีก่อน ต้องเอาของฟรีมากๆนะครับจะได้ของฟรีเยอะๆเหมือนกัน
ตามมาด้านนี้เลยค่ะเดี๋ยวพี่แมวมาด้านนี้ค่ะ
เก็บมาเร็ว
เดี๋ยวแมวแมวแมว
ทำไมยัดเลยในโอมอ่ะ
เนี่ยโอ้
โอม ครับ
มันไม่คุ้นที่หรอกมัน
ลงหัวลงหัวเดี๋ยวลงหัวลงหัว อย่าพามานะ จับที่ข้อจับที่ข้อหยิบที่ข้อมาเลยหยิบที่ข้อ ตามปีก็ว่ามา แมวไทยครับ แมวไทยนะ
โอเคครับ
หยิบข้อหยิบข้อเลยหยิบข้อมาหยิบข้อ
โอ้ยน้อยก็จะผมเห็นคน
หยอกสูงเลยหยอกมาเลยหยิบข้อมานะ
ครับผมเห็นคนน่าจะเห็นไม่รู้ตัวอะไรครับไปหาสีม่วงไปหาสีม่วง
หยิบขึ้นมาเลยหยิบขึ้นมาเลย
เพราะตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวเป็นเหมือนกับมิวทูเลย
ทำอะไรไม่ได้
ผมขอเดินดูหน่อยครับ
ยังไง
คือที่บอกไม่เอาไม่หลักเลย
นี่ไหม
เจอแล้วครับไอ้ คุณ ตายครับ โอ้โหคนมีเทพเรามีกาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันก็จะหมดพอดี
คุณมีเทพเรามีกาไม่เป็นไรฮะ ไม่ต้องเสียใจ
ครับวันนี้ก็มาที่ไหนครับ มาที่นี่มาที่ดีตรงนี้เพื่อเกียรติครับบรรยากาศชิลๆเนาะ
โอเคครับจับคู่ครับเริ่มจับคู
อร่อยไหม ยังไม่ดีเลย่เปิด อะไรเนี่ยเขาก็กินเที่ยเปิด
โอ้โห เริ่มเลยครับ
กินทีก็อร่อยไหม
เขาเลเวล10เราเลเวล12นี่ครับ
รถไฟดัง
อ้า
มาเร็ว
ดูทำโก้งานทำกันดีไหนเลยเดือนเลย
หลังนี้มาไม่ใช่หลังนี้นะลูก ไม้ก็ดอก เอาหนังรถปีไม่ไหน
นี่ครับบุ้ม
นั่งดูหลังนี้ที่ไหนนะ
นี่ครับตายแล้วครับ โอ้ยตายแล้วครับบุ้ม เดี๋ยวเล็กนึง
เอาไปอ่ะ แก้เหรอ เอาเป็นตอนเน็ตอะไรตอนเด็ก
นี่ครับ
ทำเป็นยูทูบมาได้ไหมครับ ถ้ายูทูบมันจะกินเน็ต แล้วเล่นเกมได้
เดี๋ยวบอกเกมของน้องนี่มีแต่เกมเน็ตแล้วเลย
เป็นอะไรไหมห้ามเล่นยูทูบตั้งแต่ก่อนนะ
โอเคครับก็ได้เลยครับ
เปิดมาเปิดแล้วนะ
โอ้นี่ครับระบบมาใหม่ครับทำให้ด่านสวยขึ้นครับ
เปิดได้เดี๋ยวหวานเลยครับเปิดดูนะเอาไปฟังยัง
นี่ระบบมาใหม่หมดเลย
เอาเร็วไปถึงยังเร็ว
แล้วก็ทุกตัวก็มาใหม่หมดครับเมกาอะไรก็มาใหม่
เยอะไหมพอดีเพื่อนเยอะไหม
โอ้ยคนเยอะมากคนเล่นเยอะมากครับ เดี๋ยว มีให้ เดี๋ยวให้คนได้กินของกินก่อนให้พี่กระจูกิน นี่ ก็จงกินให้เยอะๆแล้วเราสายฟ้าแสนโบ ได้ยังครับโอ้สายฟ้าแสนโบ
อ้าวเล่นเกมได้นะแต่ห้ามเปิด YouTube นะ
โอ้ โชว์พลังให้หน่อย โอเค นี่ครับไลจูโอ้พี่กันไลจู
เบาเสียงหน่อยเบาเสียงหน่อย
ค่ะ
นี่ครับขนมหวานมาเลยนะครับ ขนมหวานมาก่อนเลยนะครับ นี่น้องโคมาแล้ว
เอา
จะกินน้ำ
เก็บของยังไม่หรอก เขาเก็บของซ้ำ
บ้าแกที่เอาไปที่ทางที่อยากกินก่อน ก็กินก่อนนะบ้า คนเช็ดลง
แต่มันมาแล้วมันมา เดี๋ยวเรามาเวียนกัน สองจริง
ได้ไหมก็มาก่อนนะป้ามาก่อน
เอาเลยนะ
เราดีมากนะครับก็เห็นว่าบรรยากาศที่นี่ชิลๆนะ
อร่อยไหมอ่ะ
เล่นเกมตอนนี้
อร่อยอ่ะ
เกมตอนนี้
เอามาสอนเล่นเกมได้แต่ห้ามเล่นยูทูบ
อะไรนะเกมพวกตอนนี้
ไม่เปิดแล้วลงเราห้ามเล่นดูนะ
ห้ามเล่นยูทูบ ลองข่าวทอดก่อนค่ะ ทอดแล้วค่ะนั่งข้างบนนะ
ดาวเลย เดี๋ยวเราไปหนึ่ง
ถอดรองเท้าก่อน นี่มานั่งนี่ไม่นั่งข้างบนบ้าง นั่งก็แล้วแต่ไม่ต่อยกัน
บังกินหนาดิ มันก็ไม่แก้หนา
คอยบอกคนท้อง
ผมจะตัวนี้ก็ได้ตัวนี้อย่างเดียวแหละดีแล้ว จะอัพเลเวลให้เยอะๆ เล่นเลย เอาไปเอาถุงหัวต้องมากันนะกินก็กินต่อหลัง คือจะอะไรโอเคครับไปสู้กันต่อเลย มีน้ำบางไม่รู้มันจะ
เดี๋ยว
จะไปโก้ เอาตรงแม่มากจริงๆเอามาจากตรงดูสามนี้สามนี้เฮ้ยมี จริงว่ามีตรง
เอาเหรอ
ครับป้องกันกูแรก ยิงไป นี่ครับไปยังอุ้ย กัด บับแล้วก็ ครับซ้ำครับซ้ำ แต่ถ้าไปถึงด่านที่สี่อะไรครับยากมาก หลังผ่านครับ ไอดีหลักของผมครับ เจ็ดลบแล้ว เพราะเขาบอกว่าให้เปลี่ยนเกม แล้วเกมนั้นก็จะโหลดไม่ได้ อันนี้เกมใหม่ครับ Poke Saga
ใครครับบอกเพื่อนด้วย เรื่องของใคร
อันนั้นเล่นของแม่ครับ
แล้วมันเรื่องของใคร
อันของนี้มันเล่นของพ่อครับเพราะของแม่โดนลบไปแล้ว เล่นไม่ได้แล้วครับของแม่ที่จริงผมได้ เมกาบทที่จริงผมได้นู้นครับ และ อะไรนะ
ใครนะ
จูไคครับ
อ๋อ
แล้วผมจะ แล้วก็ได้ดิสลอนไปแล้วครับแล้วก็ได้ดิสลอนแล้วครับแล้วก็ได้ไลจูแล้วครับ
อ๋อ ได้หลายตัวใช่ไหม
มันได้หลายตัวแล้วแต่ โดนไปอีกแล้วต้องเริ่มใหม่หมดเลย
โดนอะไร
อันนี้เราผมก็มาเริ่มใหม่ครับ หลาย เริ่มใหม่ตั้งแต่นักวาครับ
เมื่อวาน
เมื่อวานครับ
ไม่ใช่เลิกวาน
แล้ว นามังกรนี่ นามังกร ใครจะตก รับเล่นต่อ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับก็มาแล้วนะครับนี่
มันไม่กินลูก
ลูกชิ้นอ้าว
ตรงนี้ป้องกันเสียงเลย
โอเคขอบคุณครับ เอาละ พอเลยมานะเนี่ย โอ้โห โอ้ย
ใครใช้หนังอะไรนี่ใบเตย
กินก่อนกินก่อน
ที่ไม่เอา
อ่ะ
นั่นแหละไม่อยากเอาแก้วไหมเนี่ย
เอาไหมวะ
โอเคเอา
ให้หนู
เอาเกลือมาดิลูก
อ้าวนี่กินน้ำมา
มันมานะมันอยู่คุยจะบอกคุยจะไปเก็บสเต็ก
ที่ไหน
ไม่จริงไหนเนี่ย
เราบรรยากาศที่นี่ครับชิวๆนะครับมาแล้ว ก็
ครับ
นี่เรามาเรา
เฮ้ย
นี่
อันนี้เป็นโปเกมอนที่กากๆนะครับ ด่านแรกเลยที่
งานอะไร
ส่วนอันนี้ก็คือด่านที่สองครับด่านที่สี่จะเริ่มยากครับด่านที่สองก็เริ่มยากแล้ว ด่านที่สองจะเป็นธาตุเลครับ แล้วก็ด่านที่สี่ก็เป็น
ฮะ
ไม่รู้อะไรครับด่านที่สี่ก็เป็นอะไรนะลืมแล้ว
ก็มีหอมใบเตยด้วย
นี่ก็ ผมก็อยู่ที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ
ทฤษฎี
รู้สึกดีครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวครับ
ข้าวเรื่อง
เอาบ้างหยุดก่อนตอนจะกินเล่นก่อน
เอา
กินได้ก่อน
อ่ะ
เอาไหมเอาไหม
โอเคครับเดี๋ยวผมมาเล่นต่อครับ กินให้เสร็จก่อนนะครับ
ใช่ไหมใช่ไหม
แล้วก็ปิดเลย
เนื้อ
ปิดก่อนเดี๋ยวเล่นต่อ
โอเคไหม
เดี๋ยวผมเล่นเลยกันที่